สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาห้องห้องเปากับอ่าอาจอยอ่าเอานิบัติเนาะสาวไอมื้อนี้สาวไอเนาะจะเอิ้นไอไอมันจะออกตั้งแต่ไอเพิ่นมาลงมาเด่นเด้อมื้อนี้ว่าแต่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเบิ่งสิไปถ่ายเอาบรรยากาศให้เบิ่งแรงที่เก่าที่เดิมพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็โปบ่อยู่ได้มื้อนี้สองมื้อแล้วเพิ่นบ่อยู่ฮะ
การ
เพิ่นกลับบ้านเออแม่นกินเงียบๆบ่ม่วนบ่ซื่นเนาะ
เป็นเงียบๆได้ละเมื่อนี่เป็นเงียบ
เป็นเงียบๆเหงาๆแล้วปะโอ้ยเขาจะเบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้
ๆเอามาซีม
เงียบๆเหงาๆเด้เป็นแบบซึงลงซึงเดงบ่มีคนอึกกระทึกคึกโครมแถวนี้ ปกติคันเอามาเพิ่นก็สิ เอาแล้วสะบุญสะวายตั้งแต่อยู่ในหม้องนี้ได้เนาะกระทึกคึกโครมสมุดปี
สบายดีเด้อพี่น้อง
คุณจอยมาเด่นนำอาจอยแน่มื้อนี้เพราะว่าปะโบบ่อยู่เฮาก็ขึ้นมาคือเก่าหั้นแหละ
มาเด้อ
ไผบ่อยู่เราก็ขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันแบบ มันเคยขึ้นมาเด้นะ กินอิหยังอะ
มันแซ่บแซ่บเพิ่นมันยังก็
ม
มันญี่ปุ่นบ่
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น แซ่บบ้านไอ้ดิ
บานบาน
บ้านมันอันนี้สาวไอ้อาม่าดานอาม่าบ่เห็นงานเห็นงานอันนี้บ่
เฮ็ด
เฮ็ดงานขายอะโวคาโด
อืม
เออ แต่ว่ามีอันนี้นำเนาะ
เออเพิ่นเอามา
แต่ว่าขายมันนำเดะ
ข้อยมาข้อยบ่เห็นเพิ่นโดนแต่เพิ่นว่าแต่มาลงมาเด่นอืม
หากนมาเว้นสองมือนะ
งานหลายช่วงปีใหม่เนาะ คนก็หลายหลายเนาะในตลาดของแห้งอะเนาะ
ได้เบิดถึงกระดาษก็ไปตอนเช้าได้
หลายขายก็ดี
กับตลาดสด
รถก็ได้จนพยาน
อืม
รถได้
แม่นอยู่เห็นบ่ข้อยไปไสขนาดว่าไปแบบสายๆนั่นนะ
อืม
ไปประมาณบ่ายโมงแหละเนาะ
รถได้ได้
มื้อแลงกินข้าวกับแลงกับหยังเดี๋ยวนี้
รถได้คนได้ มกไก่เนี่ยมกไปขายน้ำไปกินน้ำ
หมกอ๋อหมกไก่
สิตำหมกทั่วถ้าเอาบ่
เดี๋ยวไปไปตำไปไว้บ่แล้วก็สิอั่นถ่ายเอาตอนตำบักถั่วนี่ให้เบิ่งนี่
ตำหมกทั่ว ตำหมกทั่วใส่บักเขือแดงเออเขือเหลืองเหมือนนั้นเนาะ
อ๋อเครืออั่นเครือโอ๊กเครือ
เขือหน่อยยังมันเหลืองๆเหมือนนั้น
เครือหยังเกาะ บักเขือคน
นี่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 
โอ้บักเขือนี่
ก็มาอยากตำใส่น้ำไม่สมบ้านนี่ว่าสิตำบ่ได้ตำตำอันนี้ตำมะเขือใส่อันนี้ซะ
อืม โอ้เพิ่นก็นั่งสิเหงาๆแหน่เด้นี่เนาะ
เงียบไปแล้ว
บ่ลุงแกน
นะ
เป็นจั่งใดปะโอเมื่อคิดฮอดอยู่บ่ตอบ
โอ้เมื่อเถิงแน่
ฮะ
เมื่อเถิงแน่กูมีเงินอยู่
แน่จะได้เว้าเว้าดีได้เราได้ยินเด้
เออแน่กูมีเงินอยู่
โอ
เดือนละโตผู้ดี
้ ถ้าอันนั้นเด้อปะโอนสิ้นเดือนจังมาได้กาเอาได
เออ
เนาะ กาเงินออกก่อน
ตายตายตาย
ตำมะเขือเหลืองนี่แหละตำมะเขือเหลืองใส่
โอ้ยเราบ่อยู่ก็ง้อยๆเหงาๆแหน่ได้หั่นเนาะจ้ะ
เออ
นี่ตำมะเขือ
อีหลีได้หั่น
แบบนอนจึงตางกู
ตู้เย็น บ่แม่นบ่แม่นบ่ลูกแขน
ปากมันนานอนเป็นยังไง
เออ โอ้แล้วนั่นนอนเนาะบัดนี้เราบ่อยู่เมื่อแล้วบ่มาถากินข้าวนำเพิ่นบ่
บ่กินข้าวบ่ไอ้
ไอ้เอ้
ลงมากินข้าว
เพิ่นพูดน่ะบ่
ยกินข้าวที่ลาเอ้ย
เด้อ ตำมะถั่วกับหมูไก่นี่แหละสิเตรียมตำนี่แต่ไปจะทุ่งเขาสิเดียบแต่
กินเลยได้สักขาครับ
เออบ่แล้วก็
ถั่วนี่แหละพอดี
มามามาตำข้อยว่าสิมาเรียนอันภาษาอิหยังบาบาดอยู่ ภาษาอิหยังก็อ้าวนี่บัด
หือ
ภาษาดิสวีเดนบ่อิหยังก็สวีเดน
ภาษาสวีเดน
เออสวีเดน มันก็คือกันกับภาษาอังกฤษบ่
บ่คือแหล้ว
แต่หมักทั่วนี่เขาเอิ้นอิหยัง <laughs> เอาซับเอาพูดนะครับ <laughs> หมักทั่วเขาเอิ้นอิหยังภาษาสวีเดนค่ะ
ถั่วมันหลายบักถั่ว
อ่าตายเด้ฉันว่า
มันลองบินตัวนี้ลองบิน
ลองวิน
เออลองบิน
ข้อย ลองบินข้อยเว้าถูกอยู่บ่นี่สำเนียงบ่ได้
เออ สำเนียงบ่ทันได้
เอาลองบอกใหม่เบิ่งข้อยสิเว้าตาม
มันต้องเจ้าต้องมาไล่ A B C D ใหม่ก่อน
โอ
ภาษาส้วีเดนนี่เขาบ่ได้ว่า A เดะ
เขาว่าหยังซะ
เขาว่าเป็น อ
อ้อ
อ B
อเบ
C
เออเซ
D E F คันคันขึ้น
ภาษาฝรั่งหั้นแหล้วบ่แม่นบ่คือฝรั่ง
เออ มันมันบ่ได้แต่ อ เท่านั้น
เออเออ
อ กับ A
บ่แล้วข้อยสิบ่ไปได้ตัวนั้นแล้วข้อยสิมาถามแต่แต่ละคำแต่ละคำเอา
โอ้เราได้บ่แต่ละคำ
ฮ้วยเอาสมมุติว่ามื้อนี้ข้อยเอาบักถั่วนี่ มื้ออื่นข้อยก็มาเอาเห็ด
เออ
เนาะคลิปภาษาข้อย <laughs> โอ้อิหยังก่อนนะนี่
เบิ่ง คันว่า
บักถั่ว
บักถั่วลองบิน ลองบิน
ดิบ ลองบิน โอ้ลองบิน
เออ
โอ้ตายได้สิจื้อต้องใส่สมุดจดเอาผู้ใดแนวนี้ เอาคำเดียวเอาพอแล้วมื้อนี้ มันสิบ่ลงมันสิลงลองบินอ๋อไปไปเว้ากับเขาสั่งซื้อบักถั่วเราก็ว่าลองบินบ่
อยู่นี่มันบ่มีดอก
บ่แล้วจูเราสิไปข้อยสมมุติว่าข้อยไปไปประเทศอันนั้นนะ
ประเทศสวีเดน
เออ สวีเดนแต่ว่าบัด
แม่นกเราคือบ่ทันมาเนาะเนาะพ่อใหญ่
เรา
ใช่
บ้านนี่เออบ้านหั่นล่ะ
ทันได้ทันได้เลิกมาเด้อ
มันนี่คือบ่บ้านน้องพันบาทเนาะ
มามัน ได้แต่คำหนึ่งนี่ดองบิน
อืมบ่จื้อดอกว่ะ
จื่อเอาหาว่าเทื่อเจ้าได้ไปเด้ซะอะ
อืมบัสนาดอก
บ่แม่นง่ายๆ
ฮะ
โอ้ยสามสิเรียนรู้ข้อยบ่ได้เรียนเดะข้อย
จะไปเจ้าก็รู้ภาษาเขาเบิดเลยบ่คล้ายๆบ่
บ่รู้แหล้ว ไปฮอดก็งูๆปลาๆคือกันแหละ
งมเออ
อาศัยที่รักความจำเว้าดู๋
ก็คือเราคือแบบว่าคือคล้ายๆเขามาไทยมาหยังมันเราก็ยังว่าภาษาคล้ายๆกันเนาะ
เนาะภาษาเดียวกันซะว่า
บัด
เราบ่ได้ต่างกันพอดี
แม่น
แม่นเนาะเออ บัดเราสิเอาสมมุติว่าเราไปอั่นเขมร
แบบภาษาอังกฤษนั่นแหละเขายังบ่เป็นประตู
เอาเขมรพม่าซะอะ
อืมเขามีพม่าซะ
เออเขมรพม่า
เขาบ่ได้จักหยังเขาเอามา
อัน ข้อยจื่อคำเดียวเด้ออั่นภาษาพม่าเด้อตอวี
บ่าแปลว่า
แปลว่าหยุดพอแล้วส่ำนี้นะ <laughs> เอาไปได้ข้อยไปปอกมันเนาะมีแต่พม่าเนาะ
อืม
วันนี้ อั่นคนพม่าคือกันเลยว่ามันบ่รู้ภาษาไทยนะ
อืม
เขาบอกว่าให้มันพอแล้วข้อยก็ว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันก็บ่รู้เรื่องเนาะคนพม่าเขาเลยบอกข้อยก็พูดว่าตอวี เออข
อืมต่อ้วี
อยก็เลยบอกว่า ตอวีน้องตอวี เขาก็หยุดโลดคือแบบว่าพอแล้วหยุดพอแล้วส่ำนั้นน่ะนะ
ภาษาพม่ากับเขมรนี่งงเลยนะ
เออ ภาษาเขมรนี่บ่ได้เลยเขมรจะเป็นหยังมันมันบ่ยากอีหลีเนาะภาษาอืมหยังก็พม่า
โอ้แต่บ้านข้อยอยู่ใกล้ใกล้ข้อยยังเว้าบ่ได้เนาะ
บ้านเจ้าอยู่ไสสุรินทร์ศรีสะเกษมันควรสิได้เด้อห่า
สวีเดน โอ้ยส่วยบ้านติดกัน
เขาก็เว้าคือกันบ่
บ่เด้ส่วยก็อีกแบบหนึ่ง
บ่ก็แบบบ้านเรานี่เนาะส่วยเนาะอาจอยเนาะ
ส่วยก็หมู่บ้านเจ้าฮ้องอิหยังพวกขา
แม่นเฮายังบ่จักภาษา
ก็ส่วย
พวก
ก็ช่วย
ขาส่วยคือกันได
เออแค่นั้นแหล้ว
บ้านเจ้าเอิ้นอยู่บ่ขาหั้น
บ่ฮ้องขาแล้วฮ้องส่วยเนาะ
ฮ้ายบ้านข้อยจะมีเทิงขาเทิงส่วยเนาะอาจอย ตายขาส่วยก็อีดอกปอกแป๊กเขาเว้าหั้นก็มันก็สิ
พวกจะโดยพวกนั่นน่ะ
จะโดยกับอัตตปือ
เออ
จะโดยจะเดียนี่
อัตตปือมันก็มาทางอันนี้บ่ทางเขมรบ่แม่นบ่
อืม
เนาะมันก็ว่าชายแดนแถวเขมร
อืมชายแดนเขมรนั่นแหละ
พี้เออ บัดนี้ก็
มันมันบ่คือกันเด้
อันนั้นส่วยแล้วบ่อาจอยเขาเอิ้นทางน่ะ
มาให้เอิ้น
ก็ชายแดนเขมรนั่นแหละ
เออ อัตตปือเป็นเขมร
อัตตปือ
นี่แถวบ้าน
เออ แต่แต่บ้านเราก็เขตนั้นเขาก็เว้าเขมรเป็นได
แถวบ้านไอ้
ก็สิเป็น
อืม
บ้านอิหยังนี่บ้าน
กับแถว แถวทางเมืองโขงค่ะ
บินนี่ลูก
ขาบ่ขาทางเอาเว้าอีดอกปอแปนขาเอ้าอาจอยอีหลีเดะ
ขาช่วยเขา
ขา
ขาช่วยนั่น
เอิ้น
เออ
ติ
อือขาช่วย
ขา ขาส่วยเวลาเขาอันนั้นเด้อืม
เขาสิมีภาษาของเขาหั้นนะเราหั้นบ่จักอืม
เออเราหั้นบ่รู้บัดเขามามาหาเราเขาก็เว้าภาษาลาวคือเรา
อืมภาษาลาว
บัดเราไปเว้าภาษาเขาบ่เป็น
เขาหั้นเป็นเทิงสองภาษาเราเป็นภาษาเดียว
แม่นแต่ว่า แต่ว่าเราฟัง อืมผู้ถอกผู้ไทยเราก็ยังฟังไคแหน่อยู่แล้วเนี่ย
ใส่บักเขือเหลืองเนาะ
ครับ
ใส่บักเขือเหลืองใส่หน่อไม้ส้มบ่
อาหารแลงของครูจอยเนาะก็ตำบักถั่ว
บ่บ่ใส่เลย
บ่
ตำบักถั่วใส่บักเขือเหลือง
ใส่หน่อไม้ส้มแห้งแซ่บแล้วนี่
บ่
มื้อวานนี่อยากอยากอยากตำมะเขือเบิดเวลาก่อนเด้อแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้กินก่อนบ่ได้ตำ
อืม
จงหน่อไม้ส้มไว้ค่ะ
แต่กี้ป้าโอเนาะเลาก็ตำจ๊ะๆๆๆยามมื้อเช้าไปบัดนี้ก็สิไคอยู่ดอกคันโปมานี่ก็สมมุติว่าโปเฮ็ดกินเจ้าก็เฮ็ดของอยู่เนาะสบายอยู่
ก็บ่ได้ยากดอก
หรือว่าสิบุ่นไปอีกแบบหนึ่งบ่
ว่าบ่ได้ยากนะ
อืมแต่ว่าเราเฮ็ดจักเราเฮ็ดอิหยังอีหลีหรอโปหั้น
เราเฮ็ดเบิดมื้อบ่โอ
จักเฮ็ดอิหยัง
เราไว้แน่เราก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อนำ
เลาก็บ่แบบว่านั่งเอาอยู่เตื้อยเตื้อยหั้นนะคล้ายๆแบบว่าเลาก็ไวอยู่แต่ว่าเลาหั้นบ่เฮ็ดบะแบบว่าเลาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซี้หั้นนะเออเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่บัดวังสิรีบก็รีบปุบปับปุบปับโลดเดะหั้นเออ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่อยากมะเขือเหลืองตำใส่ไม้ส้มจั่งซี้
เลาบ่อยู่ก็เงียบเงียบเนาะ
เงียบอีหลี
อืม
พู้นแหล้วมันก็สิหลังปีใหม่พู้นแหล้ว
จักเพิ่นได้เพิ่นสิมา แม่นบ่เลาสิมาบ่
เออ
ไป
ป้าโอเลาสิมาหลังปีใหม่บ่
บ่รู้เด้ครับก็เดาเอา
เดาเอาซื่อๆจักยามใด
เจ้าคักเจ้ากะว่าเลาสิบ่มาบ่
แต่ก็ว่าข้อยได้สิมาช้ามาไวหั้นนะความหมายว่าสิมาพร้อมพวกนี้หรือสิมานำหลังหั้นนะ
เออขึ้นอยู่กับอีมิมี่ก็บ่จักแหล้ว
แต่ว่าไปเห็นหลานแล้วบ่อยากมาบ่จักอยู่นำหลานเลยเด้อบ่อยากมาก็ได้
เออ เออ พังเด้อเจ้เอ๋ยคันบ่อยากมาก็อยู่นำหลาน อั่นลุงแก่นว่าอยู่เหิงๆแหน่เลาว่าให้เลานอนแบบให้เลาอ้วนขึ้นหน่อยหนึ่งก่อน <laughs> เลานอนหลับตำเลาว่าให้เลานอนหลับก่อน เจ้าอยู่เลาก็นอนหลับอยู่แต่ว่าเลานอนดึกเลาว่าบ่เกี่ยวหยังกับเจ้าดอกแค่ว่า เจ้าเฮ็ดนอนดึกมันเด้อหวานบาดนี่ค่ะ
ซิมแม่พ่อใหญ่มันหาแซ่บๆมันอีหลี
แต่กี้ข้อยบ่เคยกินข้อยว่าเขานึ่งใส่น้ำตงน้ำตาลเออ
ตาลเนาะแต่มันหวาน
แต่แท้มันญี่ปุ่นเราบ่รู้เรื่องรู้ราวแต่กี้หั้นถูกแล้วหั้นนะจ้อย มาแพงช่วงนี้แต่กี้หั้น
อยากได้แนวมันมาปลูกอยู่บ้านเลย
แต่กี้หั้นอีปองมันอั่นเฮ็ดงานอันนี้มันเอามาให้กินเด้อเด้ออยู่เดี๋ยวนี้มันแพงเขาเลยบ่กล้าเอามาให้กินแบบว่ามันเอามาก็ตำหนิมันหั้นนะ
อืม อืมนี่ก็ตำนี้เห็นมาดำๆปลาปลาถิ่ม
บ่มันว่าบ่แม่นตำหนิใดมันว่าอืมข้อยว่าไอ้อั่นตำหนิเขาหั้นขายโลเท่าใดข้อยอยากหั้นนะ
แม่นบ่ อืม
มันว่าเขาบ่ได้มาคัดเป็นตำหนิเขาแบบว่าขายยกกล่องยกกล่องเลยโลด
อืม มันว่าอยากว่าเอาโคโดอยู่แล้วว่าอยาก
มื้อเช้ามีเมนูแกงเห็ดเด้อพี่น้อง
แกงเฮ็ดเด้อพี่น้องเตรียมไว้นี่สิแกง
มาอุดหนุนได้นี่แกงเห็ดเผา
แกงเฮ็ดแล้วก็มุกมุกไก่ใส่หัวปีเด้อไผไก่ไปก็มามาอุดหนุนนี่เด้อ
บ่ เออเนาะ FC อาจอยเพิ่นมามาอุดหนุนแหน่เด้อ
อิหยัง พิกัดมันหยังวะตลาดไทยเนาะร้านข้าวสาร
เออ
<laughs> ข้างดอยแปด พิกัดก็คือตลาดไทย
ตรง ตรงข้ามตรงข้ามน้ำไส้บ่น้ำไส้ดังเตอได้บ่แต่เราบอกว่าแถวไหนเขาบอกว่าน้ำตรง
น้ำใส่หยัง
ตรงข้ามกับน้ำไส้น่ะ
เด่น เด่นด้านน้ำไส้
เออร้านน้ำไส้หั้นอ๋อบางทีก็ว่าโอ้บางทีก็ว่า
โอ้
ตลาดข้าวสารอยู่ตรงไหน คิดได้บัดนี้ โอ้อยู่ตรงไหนนะ ตรงข้ามกับน้ำไส้นะโอ้บางทีเขาก็ว่าจั่งซี้ใด
น้ำไส้ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออน้ำไส้ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านเขาเอาชื่อหั้นเออน้ำไส้
เออซื้อร้านน้ำไส้ ตรงข้ามกับร้านอะไรเนาะผากทางกันหน่อยนึง
อืม พาดพากันน้ำไส้อยู่ฝั่งนั้นเราอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งฝั่งข้าวสาร
อืมทางด้านข้าวสาร
นี่ไอ ไอขึ้นแล้วบ่
ไอ้มันขึ้นเดี๋ยวมันกินน้อยเดียวก็ขึ้นดอกว่าบ่ทากินข้าวว่าบอกมา
ไผเออ
หวานดีตัวนี้
ไอ้
หวานแต่ว่าเจ้า
ก็ยังว่ามันหวาน
มันญี่ปุ่นตัวนี้
มันญี่ปุ่นเออบักสะแตมมักมักนะฮะ
เออ มันมาเอามาให้ซีมก่อนเอามาหนึ่ง
มันต้องเผาเนาะ
อะไรเขาว่ามันต้องเผา
อืมย่างแซ่บกว่า
เนาะอย่า
ย่างเอามาย่างแต่กี้ปูแล้วมีแต่มาย่างอยู่เดี๋ยวนี้นี่
ย่างก็
เดี๋ยวนี้โปบ่อยู่เลยคือสิบ่ได้ดังไฟเด้เนาะ
ก็ลืมว่ามันเขาเป็นใหม่
โอ้ยขอยังกี่ขาด
นะ
กี่ขาดดัง เปิดแต่แก๊สอันนี้
เออเรารู้อีดีได้ปูอืม
บ่แม่ แอตตาเอ้าแอตตา
หยังเกาะแอด
แอตตา
แอดตัด เออจ้ะ
แอตตา
แอดตัก
แอตตา
เอ็นตา
แอดตะโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้กินโอ้ข้อยสิเอาสมุดมาเด้อข้อยสิมาหา
กิน
อืม
ข้อยสิ
คันหิวข้าวก็หุงริส
ฮูดิดเออฮูดิดเอออย่าว่าเด้อต่อไปข้อยสิมาเอาคลิปมานี่ได้ว่านี่ข้อยสิเรียนรู้จั่งใด
หุงริส คันกินข้าวแล้วก็คันสิกินข้าวแล้วจั่งซี้คันไผเฮ็ดให้กินจั่งซี้คือสิขอบคุณค่าบ้านเราจั่งซี้
เออ
ก็บอกว่าทักเขาหมด
อาจอยต้องเอาสมุดมาจดเอาเด้อ
บ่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 ได้พักมันกันนะข่อย
อ๋อข้อยสิมาเรียนรู้บ่ได้เราอยากแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเราสิมาเรียนนำในคลิปเด้เราก็ต่างซาแบบหาแนวนี้เนาะเห็นบ่เขาอันนั้นน่ะ
บ่บ่จื้อ
แอตตาว่า
เออ แอดตัดข้อยยังเว้าทำเนียงบ่ได้อยู่ได
ลูกแกนนะว่ากินก่อนเด้อกินเยอะก็เตรียมถาซื่อๆซักผ้าก็ได้ว่าเมียว่าอยู่ซักผ้าเองเลยเด้
เนาะ เออ แม่นแต่ว่า เออแม่นแต่เออเมียบ่อยู่ซักผ้ามาไว้เด้อเจ ไม่แต่สิให้บ่จัก
โอโออยู่แล้วก็เลยซักผ้าเองเนาะแบบซักทุกมื้อหั้นนะมื้อละมื้อละนุ่งแล้วก็ซักเลยนุ่งก็ซักเลย
แม่น เออ แม่นแล้วก็ซักแล้วบ่บ่กองไว้ได้เนาะ
อืมบ่กองไปได้กองไปได้
มันพูดแล้ว
กองไปได้ของพ่อใหญ่นี่แล้วท่านได้ซักไปเฮิงไหนพ่อใหญ่เจ้าหา
เราก็ไปปั่นแล้วข้อยไปปั่นข้อยอยากไปปั่นผ้าห่มข้อยว่าเดะข้อยเฮ็ดบ่เป็นไปปั่นน่ะคันปั่นอยู่นี่ก็ปั่นได้อยู่มันบ่สะอาด
เที่ยวไปปั่นวันอาทิตย์สิพาไปปั่น
อืมเออบัดอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะเออหอไปหลายเบิดโลดแล้วข้อย
ไปนั่งโหลดคลิปพร้อมเตรียมคลิปไว้ไปโหลด
เออ
Wi-Fi
ข้อยไปเฮ็ดกับบักสแตมมันก็ยังเฮ็ดให้ข้อยบ่เป็น
มันเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดบ่เป็นเดะ
ดงแล้วได้นี่กินนี่แอดตัดบ่
แอตตา
แอดตะ
ยัตตา
ตา
เออตะ
ยัตตา
เออ แอตตา
แอดตะ เออแอดตะ
เออกินกิน
พี่น้องเอ้ยภาษาอันสวีเดนเด้อพี่น้องเอ้ยแอดตะอือข้อยสิเอาสมุดมาจดไว้เด้อบัดนี้ข้อยสิเป็นได้คันข้อยมาดู๋ๆหั้นเนาะ
อืมเจะมักคนคอยบ่มักก็บ่จื้อดอกครับ
มา เชื่อแหล้วสมมุติว่าเทื่อเรามีโอกาสบุญวาสนาได้ไปสวีเดนเด้ซะ
มีเงินหาเงินได้หลายเที่ยว
แล้วก็ภาษาอันอะหยังเกาะอัน
เป็นอังกฤษหั้นนะก็พอดอก
อิหยังบะ
หาบ่เป็น
ที่ว่าผัวอาปีอยู่หั้นอิหยัง
เออเขาบอกอังกฤษออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนี่คือเว้าภาษาอังกฤษนี่บ่
แม่น
อ๋อ เจ้าก็เว้าได้อยู่บ่
อังกฤษบ่บ่ได้ได้ก็เป็นบางอันนี้
อ๋อ
สวีเดนข้อยก็มาสิได้เบิดเนาะก็ได้แค่นั้นข้อยบ่ได้เรียนเดะ
ต้องเป็นภาษารัฐ
อันนี้เจ้าก็บ่ได้บ่เบิดบ่
บ่เดะเขาไปเขาไปบังคับให้ข้อยไปเรียนข้อยบ่ไปเรียนข้อยเฮ็ดแต่งาน
โอ้ ก็อย่าได้ก็ยังว่าเราก็ยังพอรู้เรื่องอยู่เนาะ
ไปพู้นเขาให้เรียนฟรีเดะ
บ่
แม่นถ้าเจ้ามีเวลาไปเรียนเขาก็เรียน
เราสิเรียนจั่งใดเดะเราสิไปมีเวลาไปจั่งใดเราไปเฮ็ดงาน
มันก็มีคือกันเนาะเขาให้งานเฮ็ดมื้อหนึ่งเขาเฮ็ดเจ้าเฮ็ดแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงหลังจากนั้นเจ้าก็ไปเรียน
อ๋อ
มื้อละสองสามชั่วโมง
โอ้ มันก็สิงูมืดไปนี่แหละแนวนี้กอไก่ขอไข่แหล้วเนาะ
โอ๊ยไปใหม่ๆทุกคนก็เป็นจั่งซั้นเบิดพวกเมียฝรั่ง
บ่
อืม
โอ้ ไปบ่เจ้าเจ้าหั้นไปก็มาแล่นเอาอาจอยไปแหน่
โอ้ย
เนาะ
อิ่มก่อนอิ่มก่อนเขาเลยค่อยนี่
เดี๋ยวว่าอีบก่อนสิไป
บักเขือมันดำเลยก็ตาม
อืมทานกระดำได้สิตำเลยเดี๋ยวนี้กินนี่บ่หน่อยหนึง
เอ้า รอท่าเบิ่งเพิ่นตำเด้อพี่น้องแป๊บ
เห็นเขาลงคลิปอยู่
ใช้สากกระเบืออาจอย
โอ้นี่ดิ โอ้ยมีมีมันก็ไปหายามนั่นตัวนี้
หาทวดบ่
ไปพอนักเลงไปเศร้าอีกวันนี่
ไปพ้อตาแก่บ่
อืม
พอตะแกบมันนักเลงใบ50เด้เดี๋ยวนี้บ่แม่นใบ
เดี๋ยวนักเลง
แล้วบอกเอา
ซาว
ใบเศร้า
ในใบซาแล้วก็ไปหาซิปเลย
เออแล้วซาวใบซาวเด้
ใบหาซิปแล้วเดี๋ยวเราบ่พอกินเนาะ
เอาเขาบอกเขาไปเอา
นี่เด้มันลงใหม่นี่
เอาอิหยังอีกข้อยเว้า
อีพอ
เขาไป
สาก
จะเป็นยางก็ซื้อ
เอาสาคนช่องเถื่อน
ข้อยเว้าอยู่สากอาจอยอยู่
นี่เด้มันลงใหม่
ย่าย่างดูๆนั่นแหละ
อืม
น้ำย่างเรื่อยๆไม่เอาเอง
มันไป
ไปตลาดถึงซึ่งหันซึ่งหนีได้ลงหาเบิ่ง
มันไปหาปู่ทวดมันพุ่น
เออหาปู่ทวดบ่
อืมฮักปูทูอัด
ตำบัก
นี่ระเบิดอยู่
ดีแต่มันยังให้อุ้มอยู่
โอ้ไปหอนักเลงใบเศร้าหอใจนี่ไปพอนักเลงใบเศร้าอีใส่นี่
มวยหน่วยยากมันบ่ มาพริกสดก็มีพระลงไปเอาใส่พริกแห้ง
ตำบักพริกแห้งก็แซ่บป้าโอ้เราบ่ได้ตำหลายปานนี้ได้หาจอย
เอาว่าตามเพื่อเจ้าได้นี่
นะเออเอาซะอย่าสมได้เด้อจะตำสมได้อจ้ะ
บ่
เออ มายามใดข้อยก็มาจั่งซี้ได้ค่ะข้อยมานั่งแบบนั่งคายหมู่
สิพ้อเขาอยู่บ่ เขาสิบ่อยู่หน้าบ่
กำลังตำอ่าหมักถั่วบักเขือเนาะ
หรือเขาสิยังสิมุ่งเถียงอยู่
ลุงแจนก็เลิกงานแล้วหน้าที่ของอาจ้อยได้เปลี่ยนกันได้อค่ะ เออ ตอนอาจ้อยเมื่อบ้านหั้น
ซื้อมาเด้อเด้อแนวกินแนวอยากยาสิเบ็ดยังเอา
เดี๋ยวป้าจะจ่ายเองทีหลังเหรอ
ป้าสิไปหาข่มขืนทางใดก็สิได้เงิน
นะปุจิเอาว่าป้า
ป้ามึงอะไปซื้อแป้งสีฟันก็มาโทรเอาเงินกูอยู่ทางแก๊ส
ตัวโอนบ่ป้าป้าโอ้ยจะพัง
แล้วว่าเราลืมถังลืมเงินแล้วว่าหา
เออ
หวยลาวหวยลาวเขาให้มาสองหนึ่งเก้ามื้อนี้
มึงเงินกูว่า มื้อมื้อนี้หัวดาวบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ มื้อนี้แต่ว่า
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
มันออกไปเก้าสองเลย
มา เออบ่แม่นมา
เออออกเก้าสองสิออกเก้าหนึ่งอีกวะนี่
น้อย
ไม่ไหวนะไม่ไหวเซาดิ
เขาจุดธูป
เซาเล่นเลยค่ะ จะไม่มีจะกินแหละเงินในบัญชีไม่มีสักบาทเลย จะบ่มาบ่สิโอนเข้าของนิวัฒน์อันนี้ว่ากะพ่อใหญ่กะโอนเข้าของพ่อใหญ่อะ
ข้อยว่าสิไปอันนี้เดี๋ยวมื้อหยุดก่อนเดี๋ยวจะไปกอกให้
เออคือถ้าเจ้าสแกนให้ข้อยซะ เพราะว่าอั่นลูกค้ามันเคยเด้เนาะ
เอาไปติดใส่ในหันเลยใส่เสาไว้เลย
อืม แม่นแต่ว่าเขาเคยแล้วเขาก็ไปหา
ก็ติดก็ถือให้เขาเดให้เขาอันนี้เลย
กูได้เขาจะโอนก็ได้เอาเนาะ
เออ
เออ
อย่าเข้าอย่าให้มันเข้าของตัวเองหน่อยหนึ่งเนาะมันบ่มีพอเป็ดแล้วเนี่ย เบิดคักเลยเกลี้ยงตับ
บ่แม่นมักตรง
อาจารย์มันก็ตำบักหุ่งบักเออตำบักถั่ว
ตำ ตัวใส่มะเขือ
นี่แหละ อ่าคือเก่าคือเดิมหั้นแหละเปลี่ยนเปลี่ยนแต่คนเฮ็ดบ่เท่านั้นแหละคนยังคือเก่าเปลี่ยน เปลี่ยนจากโกมาเป็นอาจ้อยแหล้วหน้าที่
บ่มีกึกกึกกักกักอยู่ห้องกูจะนอนจนฮอดตีสี่มื้อเช้านี่เกือบฮอดตีสี่
เป็นจั่งใด บ่ดังบ่มีเสียง
มันบ่มีคนกึกกึกกักกักบ่มีคนเก็บกระติกเลย
บ่มีคนเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
แล้วกูนอนฟันตายเลยนะ
เออผู้เทื่อ
ป้ามึงหันนอนเดือเกลือเห็นว่าซั่น
จับจับบ่วงให้แหน่
แม่นแต่เออนอนดึก
นอนเดือกับคันมาร้านกันมาร้านกับป้าครับมาเข้าซองเบิ่งนะทางนั้นก็ร้านทางนี้ก็ป้าโทรศัพท์ผู้ละเครื่องแต่ว่าถ้าบักแต้มนอนเดือกับร้านป้าก็ยังนอนเดือ
อืม ข้อยข้อยเชื่อมโทรศัพท์พุ่นแหล้วข้อยก็มาหาซื้อเพิ่นซื้อซื้อเสื้อแล้วสิมีเพิ่น
บ่โทษใส่เขาเนอกไปเขาก็สิเขามาเออเขามุ่งเถียงมุ่งอันนั้นเขาอยู่แต่เอาก็อย่างหน้าก็ดีขับรถจนสิฮอดเที่ยง
เขาอยู่ให้อยู่หน้าเบิดอะเดะนี่
เออขับรถเข้าไปจนสิฮอดเที่ยงก็จอดก็เฝ้ารถคนหนึงคันบ่หามก็ดีนี่
อยู่เบื้องโรงเรียนพู้นน่ะ
บ่นะเบื้องโน้นอยู่เด้เบื้องโคก
โรงเรียนมันเหี่ยวหิดา
บ่นะ อยู่ทางเขาเมืองหอยย่างทางสิโค้งเข้าไปว่าถ้ำเดียวเห็นบ่ทางสิโค้งเมืองหอยย่างฮะอยู่หัวโค้งตัวนั้นฮะอยู่
อืมอืม
จน
แถวหินหลายๆฮะ
แต่น้อยจนใหญ่ข้อยยังบ่ทันได้เห็นห้วยยาง
แถวหินอันหลายๆอยู่เขาอยู่ตาหาเถียงหน้า
โอ้แถวฮอดบัตรทำพุ่นบ่
ใกล้ๆสิฮอดว่าถ้ำมาแล้วทางเขา
ห้วยยางนี่มันมีแม่น้ำโขงบ่
เออติดแม่น้ำโขง
บ่
บ้านเราเอิ้นแม่น้ำของ
ขนาดใกล้ๆเด้อข้อยยังบ่รู้เลยค่ะ ยังบ่เห็นซ้ำอือ
เคยไปสองเทื่อค่ะ
บ่
ซิมบ่
อืมแซ่บบ่
สมเด้อจะว่าบ่สมเด้อสมนะ
อืมจะตำมื้อนั้นก็ส้มส้ม
ทำไมพวกผมมา
อืม
เขาพอดีนะ
บ่
แต่ว่าเขากินสมคือโปโอเด้อแต่ว่าเขายังบ่ชอบโปโอความสม
อืมบ่น่าโปเราบ่ได้ส้มได
โอ้ยสุดยอดทำกันไหนเอาตัวได้ฮะ
คนคนละ500ว่าซั่น
ไอ้ไปเอาเพิ่นกับอาเพิ่นกับลุงหรือว่ากับกัน
จนนี่เดี๋ยวนี้เป็นผู้เป็นคนได้แล้วเนาะอุดุยอุดุยอยู่
โอ้ย มันดูดีขึ้นได้
เออ
มันมาอยู่ไทยมันดูดีขึ้นหมกจอน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เลี้ยงหลานอีก
เจอบ่ได้เจออันนั้นแหละ
เออได้ลูกไผ่
บ่
ใส่มีผู้สาวอยู่จ้ะ
เบิ่งมันแต่งตัวก็รู้จักว่ามันมีผู้สาวเนาะ
อา
สิเบิ่ง
เด้เนาะแล้วมันบิดไปซะมันแบวมันนอนเปื่อยล่ะ
แม่นแต่บ่
ใครอยู่ไดบักจอนอยู่บ้านได้เลี้ยงได้ย่อมันได้เด้
ก็บ่จางอยู่น่ะ
นี่ได้เขาจะเอาเขามาส่งรอยกอยู่
นี่แหล้วมันพอดีมันไปแจกเพิ่นแจก
ใครแน่ดูดีขึ้นบ่แม่นแบบว่าไผไสเขาก็เอาไปนำไปไสเขาก็เอาไปนำเออ
เออ
เขาแบบคุ้มได้นะ
แม่น
ก็โอเคเด้มันก็เริ่มดี
แต่มันมาอยู่นี่มันก็สิลืมอยู่ดอก
อืม
หน้ามันอันนั้นอยู่
ฮะ
บักหยังก่อนอยู่ในพานว่าได้อยู่บ้าน
บางนา
หน้ามันบ่ได้เฮ็ดอย่างมัน
มันก็สิเหลืออิหยังเนาะก็บ่รู้จักนำเขาแหละแกเนาะก็บ่รู้จักหั้นนะ
อันนั้นจังว่า แค่นี้เขายังว่าคนมันอันนึงอยู่ว่า
เออแต่ว่ามันก็บางนามีสติแหน่นิดหนึ่งเออ
มันอยู่นี่อยู่เนี่ย
ไปอยู่นำเขา
ก็บ่รู้อาจสิไปอยู่ตอนนี้มันก็สิ
คือเขาบ่ฮ้าย
อืม
คืออย่างแรงตายเปรียบเทียบว่ากูปล่อยมึงเลยมึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบัดนี้เอาไปมาก็เกิดเกรงใจเขาติ
อืม อืม
คือเขาใช้สูตรแบบว่ามึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกูบ่ปากบ่เว้านี่คือเขาใช้สูตร
อืม
คือไม้แข็งบ่ได้ดอกกับพวกนี้ต้องใช้แบบว่า เอาเอาตามใจคุณเลยนั่นน่ะ
เออไปก็เมื่อ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยแต่หมกตัวไปซาหัวเลย
เอาแต่ว่าสิใส่ถุง
เอาใส่ก็ได้อืม
โอ้เอารถเขาฮอดตารางได้ติ
เอา
ฮะ
รถจอดหน้าบ้านได้ติตัวทางนี้ทางเขาเนาะได้ใจเนาะ
บ่เคยเห็นจักเถื่อบ่เคยไปเฮือนแก่นจักเถื่อไปหัวย่างสองเถื่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
โซนเดียวกันเนี่ยโซนเดียวกันเนี่ยเขาเฮือน
บ่เคยไปเฮือนดอก ไปหัวย่างไปบ้านฮอดแต่บ้านหมู่ฮอดบ้านไอ้แก่น
อ๋อ
โซนเดียวกันเนี่ยก็หันคนละรอนเขาอยู่บางเหนือเขาอยู่บางใต้
จักสิว่าไปเท่าใดปีเนาะแต่ยังบ่เคยบ่เคยไปเนาะ
บ่เคยไปเคยไปหาอีหินสองเถื่อบ่เคยไปเฮือนไอ้แก่นเคยไปหาหมู่
เพิ่นสิตักเพิ่นสิแบ่งให้เด้อค่ะ
อืม
เด้อพี่น้องนี่แต่มาข้อยมานั่งขายครับ ง่ายแกมัน
แม่มาแล้วแม่
มีในโทรศัพท์เนาะฮะอิหยังดุ?